สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างเสียง synth นะฮะในการทำ สร้างเพลงแนว dubstep นะครับ <coughs> มาเริ่มกันก่อนเลยครับ ก็เราจะเริ่มจากการ เปิดโปรแกรม DAW ขึ้นมาสักโปรแกรมหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เราจะใช้ในที่ใช้ Massive น่าจะสะดวกที่สุดนะครับ ก็เลือกปลั๊กอินไปที่ Massive นะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาครับนี่คือหน้าตาของ Massive นะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเสียง synth ธรรมดา นะฮะซึ่ง เราเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เราสามารถปรับแต่งเสียงของเราเองได้ ทุกรูปแบบเลยครับ ขึ้นอยู่กับไอเดีย ก็จะมีเนี่ยครับ oscillator 1 เปิดปิดได้ เราก็สามารถเลือกรูปแบบเสียงที่เขามีมาให้ได้ครับ มันจะเป็น รูปแบบเสียงคร่าวๆนะฮะแล้วก็สามารถเอา มา mix กับ oscillator 2 หรือ 3 ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ มี blend มีอะไรให้เราเลือกได้เล่นมากมายครับ มีฟิลเตอร์ มีเอฟเฟก ครับ ก็ขั้นแรกอาจจะงงๆกันนิดนึงนะฮะงั้นผมแนะนำว่า เบื้องต้นของคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ ก็ อย่าเพิ่งปรับอะไรเยอะมากมายครับ ก็ให้ลองปรับทีละนิดให้ลองรู้ก่อนว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ย มันมีผลกับเสียงยังไงบ้างนะฮะ ในที่นี้ครับ track แรกผมก็จะไม่อะไรมากจะใส่แค่เอฟเฟกนะ แล้วก็ใส่ reverb นิดนึงนะครับผม แล้วก็ เอฟเฟกต์สองก็จะอาจจะเป็น expand ครับ นิดนึงครับ แล้วก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับไอเดียครับแล้วก็ลองฟังเสียงดูครับ จากนั้นก็ลองเล่นดูครับ อันนี้ก็เป็น อย่างง่ายนะครับสำหรับ track หนึ่ง